ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ นี่คือลูกหมากปีกนกตัวบน ปีกนกก็จะมี2ตัว ตัวนี้เราเรียกว่าลูกหมากปีกนกตัวบน และก็มีลูกหมากอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าลูกหมากปีกนกตัวล่าง นั่นก็คือจะอยู่ข้างล่าง นั่นเอง เพราะฉะนั้น ลูกหมากรถยนต์หนึ่งคันนั้น จะมีตู้ลูกหมากตัวบนหนึ่งตัว ลูกหมากตัวล่างหนึ่งตัว นั่นก็คือตัวนี้ ทั้งล้อซ้ายและล้อขวาก็เช่นกัน ลูกหมากปีกนกหนึ่งข้างมี2ตัว เท่ากับ2ข้างก็จะมีอยู่4ตัว ลูกหมากทุกจุดนั้นสามารถหมุนรอบตัวเองได้360องศา ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกตัวบนหรือลูกหมากปีกนกตัวล่าง ความจำเป็นที่รถยนต์ทุกคันนั้นจะต้องมีลูกหมาก ไม่ว่าจะเป็นรถราคาแพงหรือรถราคาถูก ต้องมีลูกหมากทุกคัน สาเหตุที่ต้องมีลูกหมากก็เนื่องจากว่าในรถยนต์หนึ่งคันนั้น จะต้องมีการเลี้ยวซ้าย จะต้องมีการเลี้ยวขวา และจะต้องมีการตกหลุมหรือขึ้นลูกระนาด เพราะฉะนั้น ลูกหมากนั้นจึงมีหน้าที่เป็นจุดหมุนขณะที่คนขับนั้นทำการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานั่นเอง ขณะที่รถยนต์นั้นขับเคลื่อนไปข้างหน้า และก็มีลูกหมากอีกประเภทหนึ่ง นั่นคือลูกหมากแร็กพวงมาลัย รถยนต์ทุกท่านที่เป็นรถยุคปัจจุบัน ส่วนมากแล้วจะมีลูกหมากแร็กพวงมาลัยลักษณะนี้ เกือบทุกคันนั่นเอง เพราะฉะนั้นลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้น หลักการทำงานของมันหรือหน้าที่ของมันนั้นก็คือ ทำให้แร็กพวงมาลัยนั้นหมุนไปด้านซ้ายและขยับเคลื่อนตัวไปด้านขวาตลอดเวลาขณะที่คนขับนั้นเกิดการหมุนพวงมาลัยตามต้องการ ลักษณะของลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้นก็จะมีอยู่2ตัว ในหนึ่งด้าน นี่ก็คือด้านขวา จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีลูกหมากตัวนี้อยู่หนึ่งตัว และอีกตัวหนึ่งก็อยู่ด้านขวาที่ผมชี้ให้ท่านดู นั่นคือลักษณะของลูกหมากแร็กพวงมาลัย มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเช่นกัน และนี่ก็คือลักษณะของลูกหมากแร็กพวงมาลัยที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างล้อฝั่งซ้ายและก็ล้อด้านขวานั่นเอง เพราะฉะนั้น ลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้นจะทำงานในแนวนอนหมุนซ้ายและหมุนขวา ส่วนลูกหมากปีกนกนั้น จะทำงานในแนวหมุน นี่คือแนวหมุนหมุนรอบตัวเอง ในขณะที่คนขับนั้น ขับรถไปด้านหน้าหรือถอยหลัง ลูกหมากปีกนกตัวบนหรือลูกหมากปีกนกตัวล่าง การทำงานของมันก็คือหมุนรอบตัวเองนั่นเอง เนี่ยลูกหมากตัวล่าง สำหรับลูกหมากของรถยนต์ในยุคเก่า นั้นก็จะมีหัวอัดจาระบีอยู่ด้านหลัง ก็จะมีหัวอัดที่เติมจาระบี แต่ลูกหมากในยุคปัจจุบันนั้น บริษัทผู้ผลิตรถยนต์นั้น ไม่นิยมทำให้เป็นลูกหมากที่อัดจาระบี เนื่องจากวัสดุภายในที่บรรจุอยู่ด้านในนี้ เป็นวัสดุที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างจะทนแรงบิดหรือทนแรงเสียดทานหรือทนแรงดึงแรงดันได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นคุณสมบัติเหล่านั้นก็จะมีแรงในการเคลื่อนหรือมีแรงในการ หล่อลื่นตัวเองได้เป็นอย่างเยี่ยมดีเยี่ยมนั่นเอง แต่เมื่อไรก็ตามที่ลูกหมากรถยนต์ของท่านนั้นเสีย สังเกตดูง่ายๆก็คือจะมีระยะฟรี ถ้าเป็นลูกหมากที่มีคุณภาพนั่นหมายถึงรอยสัมผัสนั้นจะแนบแน่นไม่มีการคลอนหรือไม่มีการสึกหรอ หรือระยะ เคลียรันต่างๆนั้นจะไม่มีก็คือจะแน่นแบบนี้ นั่นก็คือลูกกลมๆนั้นก็จะหมุนอยู่ในพลาสติกแข็ง เป็นดังนี้อย่างที่เห็นในภาพ วิธีการตรวจสอบลูกหมากรถยนต์ของท่านเสียหรือไม่ด้วยการขึ้นรถให้ล้อลอยแบบนี้แล้วใช้เหล็กแป๊บสอดเข้าไปด้านล่างแล้วงัดขึ้นงัดลงแบบนี้ ระหว่างที่ท่านงัดเหล็กแป๊บขึ้นขึ้นหรือลงลงนั้นลักษณะของลูกหมากที่เสีย ถ้าลูกหมากนั้นเสียมันจะให้ตัวด้วยการขยับขึ้นขยับลงได้ และนี่ก็คือวิธีการให้ตัวและวิธีการสังเกตว่าลูกหมากในรถยนต์ของท่านนั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกหมากปีกนกล่างหรือปีกนกบนเวลาที่ท่านขยับเหล็กแป๊บขึ้นขึ้นลงลงนั้นลูกหมากถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือลูกหมากของท่านนั้นเสีย นี่คืออาการเสียของลูกหมากปีกนกตัวบน แต่ถ้าลูกหมากปีกนกตัวบนหรือปีกนกตัวล่างไม่เสียนั้น ลูกหมากจะไม่มีการขยับขึ้นหรือขยับลงตามที่ท่านให้ตามที่ผมให้ท่านดูภาพเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นก็คือลูกหมากนั้นจะไม่มีการขยับตัวขึ้นหรือขยับตัวลงนั่นเอง นั่นหมายถึง ลูกหมากในรถยนต์ของท่านนั้นทั้งลูกหมากตัวบนและตัวล่างนั้น ยังสามารถใช้งานได้ดีนั่นเอง โดยไม่หลวม สำหรับวิธีการทดสอบลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้น ว่ามันเสียหรือมันดีสามารถทดสอบได้ด้วยการขยับล้อนั้น ไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวา ถ้าลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้นเสีย ล้อนั้นสามารถที่ขยับตัวได้เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดู ผมจะทำงานโยกล้อไปด้านซ้ายและด้านขวาแล้วให้ท่านดูลูกหมากแร็กพวงมาลัยจุดนี้ ถ้าลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้นเสียจะเกิดการดิ้นตัวได้หมายถึงขยับตัวเองได้นั่นเอง ขณะที่ท่านขยับล้อนั้น ถ้าลูกหมาก ไม่มีการดันเข้าหา หมายถึงไม่มีการหลวมดิ้นไปดิ้นมาแสดงว่าลูกหมากแร็กพวงมาลัยนั้นยังใช้งานได้ดีแต่ถ้าล้อนั้นหรือลักษณะการเคลื่อนตัวของล้อนั้นขยับไปขยับมาได้แสดงว่าลูกปืนล้อนั้นเกิดการหลวม ท่านจะต้องทำการปรับลูกปืนล้อใหม่ และหลังจากท่านได้ปรับลูกปืนล้อเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือควรอัดจาระบี นี่คือลักษณะของลูกหมากที่มีหัวอัดจาระบี รถยนต์บางรุ่นจะมีหัวอัดจาระบีรถยนต์บางรุ่นจะไม่มีหัวอัดจาระบี แล้วแต่ผู้ผลิตหรือวิศวกรนั้นออกแบบมาแต่สำหรับรถยนต์รุ่นปัจจุบันนั้นหัวอัดจาระบีนั้นจะไม่มี เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกหมากรถยนต์ของท่านนั้น มีอาการหลวม ข้อแรกที่ท่านจะสังเกตเห็นได้นั่นคือยางนั้นสึกผิดปกติ จุดที่สึกมากที่สุด นั่นก็คือด้านหน้าจะเป็นจ้ำๆการสึกนั้นมีหลายสาเหตุสาเหตุแรกนั้นก็คือลูกหมาก เมื่อลูกหมากหลวมนั้นเวลาท่านขับรถตกหลุมหรือขับด้วยความเร็วหรือจะใช้ความเร็วเท่าไรก็ตาม สิ่งที่ปรากฏนั่นก็คือ รถอาจจะดึงไปด้านซ้ายหรือดึงไปด้านขวาหรือรถไม่ตรงนั่นเอง ท่านจะต้องควบคุมพวงมาลัยนั้นอยู่ตลอดเวลา อาการสึกของยางระดับถัดมานั้นบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องลูกหมากเสียสิ่งที่คิดได้หรือสิ่งที่เป็นไปได้นั่นก็คือมุมล้อของรถยนต์นั้นก็จะมีมุม toe in toe out หรือมุม caster นั่นเป็นส่วนของการตั้งสูงล้อและที่เสียอันดับถัดมานั่นก็คือลูกปืนนั้นหลวมลูกปืนที่พูดถึงนั้นก็คือลูกปืนล้อนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วอาการยางเสียหรือยางสึกด้านหน้ายางนั้นมีส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือโช้ค เมื่อท่านรู้สึกว่ายางหน้าหรือว่าหน้ายางที่เป็นจุดสัมผัสกับถนนนั้นมีอาการสึกท่านต้องให้ผู้เชี่ยวชาญพิจารณาดูว่าเกิดจากอะไรกันแน่ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าในสิ่งที่ผมพูดมานั้นไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนั่นเองเกิดการชำรุดเสียหาย โดยที่ลูกหมากนั้นยังคงใช้งานอยู่ดีนั่นเอง อาการเสียอย่างหนึ่งของลูกหมากนั้นเสีย อาจจะเป็นสำหรับรถกระบะหรือรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยเพลากลางหรือล้อหลังนั้นบางครั้งถ้าลูกหมากนั้นเสียเวลาท่านลงจากรถก็ดังเสียงเอ็ดเวลาท่านขึ้นรถก็ดังเสียงเอ็ดนั่นคือลักษณะของลูกหมากนั้นเกิดการเสียดสีกันของผิวของมันเองอันตรายอันดับถัดมานั่นก็คือลูกหมากนั้นหลุด การที่ลูกหมากหลุดนั้นหลุดได้สองแบบแบบแรกนั่นก็คือจุดนี้ก็จะมี รูสำหรับล็อกปิ้น นี่เป็นรูล็อกปิ้น สำหรับล็อกน็อตไม่ให้คลาย เวลารถวิ่งทางไกลหรือวิ่งด้วยความเร็วสูง ถ้าน็อตตัวนี้ไม่ได้ล็อกโอกาสที่น็อตนั้นคลายเกิดขึ้นได้เกือบ 100% เนื่องจากว่ารถยนต์นั้น วิ่งบนถนนตลอดเวลามีการสั่นสะเทือนตลอดเวลาด้วยลักษณะของถนนที่ต่างกันเพราะฉะนั้น ผู้ออกแบบรถยนต์นั้น จึงทำรูนี้เอาไว้เพื่อทำการล็อก วิธีป้องกันตัวเองนั้นคือเวลาท่านจะต้องเดินทางหรือตรวจรถยนต์ของท่านนั้น ท่านจะต้องดูว่าในรถยนต์ของท่านนั้นมีปิ้นล็อก อันนี้ผมแทนด้วยตะปูให้ท่านได้รู้ว่าลักษณะของปิ้นล็อกนั้นก็จะเสียบอยู่ในรู น็อตล็อกนั้นก็จะมี2แบบ แบบแรกจะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบที่2ก็จะเป็นน็อตกันคลาย ซึ่งเป็นออกแบบมาจากโรงงาน อันนั้นจะไม่มีน็อตหรือตะปูร้อยแบบนี้ เป็นน็อตแบบ safety นั่นเอง อาการหลุดแบบที่2ถัดมาก็คือเกิดจากการใช้งานที่ยาวนาน นั่นก็คือลูกหมากนั้นสามารถหลุดออกจากเบ้านี้ได้นั่นเอง นั่นลักษณะเป็นกลมๆ สามารถหลุดออกมาได้ การหลุดของลูกหมากจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่จาก2กรณีที่ผ่านมาทำให้รถยนต์ของท่านนั้นวิ่งตกถนนได้ นั่นคือจุดหนึ่ง ที่ท่านต้องระวังที่เกิดอุบัติเหตุ และท่านสามารถตรวจสอบรถยนต์ของท่านเองได้ว่าลูกหมากของท่านนั้นมีการล็อกตะปูหรือล็อกปิ้นล็อกลักษณะ safety หรือไม่นั่นเอง